เอาเพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนกับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ฉลองกันเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา มื้อวันจันทร์ ลาวพัฒนามื้อวันจันทร์มันออกนี่เนาะพี่น้องเนาะ เลขบนออก99เลขล่างออก24เนาะพี่น้อง ถ้ามันเลข3ตัวก็499 2ตัวล่างก็คือ24เบิ่งเลขอาจารย์ฉลองพี่น้องล่ะ เลขวิ่งมันเข้าเก้าพี่น้องนี่เข้าตัวเน้นอยู่ เป็นแต่เสียดายตัวนี้ล่ะเนาะ ถ้าเป็น994นี่เข้าโตดเนาะพี่น้องนี่ อันนี้ไปเป็น664ซะ กระสันกับเข้าโตดเลยก็เป็น664เข้าแตะเลขวิ่งได้พี่น้องได้ เลขวิ่งเข้าเก้าเข้าตัวเน้นอยู่ของอาจารย์ เอามาตามกันต่อ วันพุธที่23เมษายน2568วันพุธที่23ลาวพัฒนาอาจารย์ฉลอง เดี๋ยว วันพุธ23เมษายน68มันจะเป็นมั่วๆแท้ เป็นไงพี่น้องอยู่ทางบ้าน ฝนตกบ่เมื่อคืนนี่ ฝนตกแห้งนี่เมื่อคืนนี่ อยู่อำเภอสว่างตำบลบงเหนือนี่ฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่พี่น้อง ซุ่มใดก็เจ้าว่านเขานี่เกิดดีปัญญังละ วิ่งลูดบนล่าง 8 8 กับ 4 เพิ่นเน้น4เด้อโอ้ยเพิ่นเน้น8ได้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้ว4กับ9เน้นที่9งวดนี้8กับ4เน้นที่4เอ้ยเน้นน้อยเน้นที่8เน้น8ล่อง4ได้อพี่น้องเด้อ ว่าผิดว่าถูก จับคู่ 8 4 8 6 8 7 8 9 4 6 47 มีเลขสาม เอ้ย ยังมีกันเบิ้ลอีกตัวนี้ มีกันเบิ้ลอีกพี่น้อง มีเบิ้ลอีก 44 88 เอางวดนี้แปดคู่ได้อพี่น้องเด้อ มีเลขเบิ้ลนำ ส่วนเลขสามตัวนั่นก็สิมีอยู่คู่เดียวพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้มาคู่เดียว 484 คู่เดียวพี่น้อง เลขเบิ้ล ก็เลขสามตัวเนาะ ว่าผิดว่าถืกขอโทษขออภัยพี่น้อง ชุดเดียวหางเดียวเลขสามตัว ทีนี้มาเบิ่งตัวเน้นบัดนี้ เพิ่นเน้นให้ที่ 84 86 64 74 เน้นทั้งติด 4 ติด 8 เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ลาวพัฒนาของอาจารย์ฉลอง วันพุธที่ 20 นี่ 23 นะ เห็นบ่ วิ่งรูด 8 กับ 4 เด่น 8 รอง 4 จับคู่ 84 86 87 89 46 47 44 88 เพิ่นเน้นให้ที่ 84 86 46 47 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้นเด้อ ตัวเน้น เลขสามตัวก็หางเดียว 484 นี่ ขอบบุญขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกัน สู่ผู้สู่คน รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กัน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม